สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการสมัครแล้วก็ลบ Account นะครับเพื่อหาทีมที่ดีที่สุดนะครับหาการ์ด Common นะครับที่เป็นนักเตะระดับ top top หรือว่าซูเปอร์สตาร์นะครับเพื่อโอกาสในการลุ้นรางวัลนะครับผมสำหรับสายเล่นฟรีนะครับเริ่มแรกเราก็เข้าเว็บ Sorare เลยครับหลังจากที่เราได้ทำการล็อกอินโดยอีเมลเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับทางระบบก็จะให้เรานะครับทำการตั้งค่านะครับ password ของกระเป๋านะครับ wallet นะครับกระเป๋าเงินนะฮะเราก็ทำการกำหนด password ให้เรียบร้อยอ่าเราจำไว้นะครับ password หลังจากนั้นครับก็ให้เราสมัครมาถึงขั้นตอนนี้นะครับให้เรานะครับเลือกทีมที่ดีที่สุดนะครับในลีกยุโรปเลยนะครับนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับอยู่ในแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ยังดีอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับอยู่ในแชมเปี้ยนลีกนะครับนะฮะซึ่งมีอยู่มากมายนะครับผมก็อาจจะเลือกทีมที่ผลงานดีที่สุดในยุโรปขณะนี้ก็ได้นะครับถ้าอย่างผมผมจะขออนุญาตเลือกบาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลแล้วก็ปารีสนะครับผมอันนี้ก็คือนะครับจ่าฝูงของสามลีกดังเลยนะฮะอ่ะสมมติผมเลือกสามทีมนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่นะครับขั้นตอนสำคัญนะครับถ้าเราเลือกทีมดีนะครับแล้วทางเกมเนี่ยนะครับ เอ ไอ นะครับสุ่มการ์ดมาให้เราในตอนแรกเนี่ยครับอ่าเราก็ลุ้นนะครับว่าเขาจะให้ใครมาบ้างนะครับนี่ครับฮะเห็นไหมฮะนอยเออร์ปาวาด็อกเลอร์มาโรอีคาร์ดี้โอ้ก็ถือว่ามีชื่อเลยทีเดียวนะครับแต่สำหรับสองตัวของปารีสนี่อาจจะอาจจะเป็นสำรองนะครับบ่อยนะครับแท็กเลอร์หรือว่าอีคาร์ดี้เนี่ยนะครับก็ยังเป็นสำรองของเนย์มาร์เมสซี่นะครับอ่ะก็กดถัดไปนะครับเพื่อลุ้นต่อว่าเราจะได้การ์ดอะไรอ่าอ่ะนะครับนี่คืออันนี้คือผมจะทำให้ดูนะครับว่าเทคนิคในการเริ่มต้นสวยๆเราจะได้แบบนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับเราก็ยังไม่ต้องสนใจมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้นักเตะอ่ะผมก็เลาะแล้วก็อันนี้คือเป็นขั้นตอนการจัดทีมนะครับจัดไปก่อนนะครับยังไม่ต้องซีเรียสมากนะครับนะครับเพื่อให้เราได้นักเตะครบก่อนนะครับนี่ครับจะสังเกตว่าเกมเนี่ยนะครับก็พยายามจะไปดึงนะครับการ์ดจาก ทีมที่เรากดเลือกไว้ตอนแรกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากด ทีมสโมสรที่ดีๆ หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี ฟอร์มฮอตอะไรเงี้ย เราอาจจะได้ลุ้นในการ ได้นักเตะดีๆนะครับ อ่าโอเค นะครับ เราลองมาดูกันว่าณตอนนี้เนี่ยเราพอใจหรือยังนะครับ พอใจกับ การ์ดที่เรามีหรือยังนะครับ อ่าดูครับ สิบเอ็ด ใบนะครับ ระบบจะทำการสุ่มให้ สิบเอ็ด ใบนะครับ นี่ครับ สำหรับผมนะครับ นักเตะ ชุดนี้เนี่ยถือว่ายัง ยังไม่ ยังไม่ดีนะครับ ยังไม่ดีนะครับ เท่าที่ควรนะฮะ ด้วยอาจจะเนื่องจากเราอาจจะไม่รู้จักในหลายๆตัวเนี่ยอย่างเงี้ยครับ บาเยิร์นตัวนี้นะครับ มาลิก ทิลทิลแมนอะไรเนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะ เป็นดาวรุ่งของบาเยิร์นแน่นอนนะครับ ออกเล็กแชมเบอร์เลนนี่ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยนะครับ เท่าที่รู้เลยนะครับ ก็ ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ส่วนตัวอื่นๆคือไม่ค่อยรู้จักนะครับนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการนะครับ ใช้ Sorare Data นะครับ ในการ ในการหาข้อมูลดูก็ได้นะครับว่า นักเตะคนไหนนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ครับเชอราโด เบเกอร์นะครับลองดูครับนี่ครับคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวจริงครับนะครับได้ลงบ่อยนะครับเห็นไหมครับแต่คะแนนไม่ค่อยดีนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราสามารถดูได้เนี่ยครับ คนนี้ก็โอเคนะครับ อยู่กลัดบัก อันนี้น่าจะอยู่ อ่ากอยเทอร์เฟิร์สนะครับ ก็ได้ลงตัวจริงบ่อยนะครับ อ่าอันนี้ อยู่อะไรครับเนี่ยสตาร์บุกนะครับ ก็ได้ลงตัวจริงอ๋อคะแนนดีนะครับใช้ได้ นะ อีคาร์ดี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองนะครับอ่า เด็กซ์เลอร์นี่ก็เช่นเดียวกันครับนี่ครับไม่ค่อยได้ลงด้วยซ้ำนะครับ นะฮะอ่ะ สำหรับผมทีมนี้ถือว่ายังไม่ดีนะครับอ่ะส่วนทีนี้นะครับ เมื่อ เรายังได้นักเตะไม่พอใจนะครับ ได้การ์ดไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ วิธีการก็คือ อ่าเราสามารถลบนะครับ Account นะครับ แล้วทำการเริ่มใหม่นะครับ เกมก็จะสุ่มการ์ดชุดใหม่มาให้เรานะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Account Setting นะครับ แล้วก็กด Destroy Account ตรงนี้นะฮะ กดไปเลยนะครับ เขาถาม Are you sure ก็โอเคไปนะครับ แล้วก็ใส่ password ของ กระเป๋าที่เรา submit ไว้เมื่อกี้ อ่ะ ระบบมันก็จะเด้งออกนะครับ นี่ เด้งออกไปเลยนะครับ นี่ นะครับ เริ่มใหม่ เราก็ล็อกอินเข้าไปใหม่ครับ อ่าเข้าไปใหม่ ก็กำหนดกระเป๋าใหม่ครับ นะครับ นี่ เริ่มใหม่เลยเหมือนเริ่มเมื่อกี้เลยนะครับ ระบบจะทำการสุ่มใหม่อ่ะเมื่อกี้ เราเลือกอ่า ปารีสลิเวอร์พูลบาเยิร์นนะครับไม่ไม่ได้การ์ดดีเท่าที่ควรเราลองเลือกแค่สองทีมครับอ่ะลิเวอร์พูลกับ อ่า ลิเวอร์พูลกับ บาเยิร์นแล้วกันอ่ะลิเวอร์พูลกับปารีสก็ได้นะครับเราเลือกลิเวอร์พูลกับปารีสนะครับ แล้วลองเอาแค่สองทีมพอเราจะมาดูกันว่าเกมเนี่ยนะครับมันสุ่ม นักเตะจากสองทีมเนี่ยมาเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่านะครับ อ่ะนี่เห็นไหมฮะ จะมี ลิเวอร์พูลกับปารีสสองคนมาแล้วอ่ะนะครับ อ่ะเราลองดูต่อนะครับก็ทำตามขั้นตอนไปเหมือนเดิมครับ ลุ้นต่อครับ อีกห้าใบ เปิดมาห้าใบนะครับ นี่โอ้โห ไม่มีเลยนะครับไม่ดีนะครับ ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะ นะครับ อ่า นะครับนี่เราก็ลองดูครับว่าเราพอใจไหมนะครับ เราดูนะครับอ่า จาก ประสบการณ์นะครับที่ผ่านมานะครับคือผมเนี่ยครับเคยจากคลิปใน อี พี สิบสอง นะครับทีมของผมเนี่ยครับผมได้บาเยิร์นเนี่ยนะครับทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็ได้นักเตะบาเยิร์นแบบตัวจริงด้วยนะครับนอยเออร์มูลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าซึ่งถ้าเราได้นักเตะระดับนั้นนะครับมันมีโอกาสที่เราจะได้ ไปต่อได้ง่ายมากนะครับเราจะได้การ์ด star เนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะครับในระดับ star อยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ย ณตอนวันณณตอนนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถกดเมื่อเรากดเลือก ทีมนะครับ ตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยเราเราจะได้นักเตะยกชุดแบบนั้นจริงๆแต่หลังๆมาเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าเกมเนี่ย ได้เปลี่ยนวิธีการหรือเปล่านะครับผู้พัฒนาเกมได้เปลี่ยนวิธีการสุ่มการ์ดหรือเปล่า อาจจะกระจายไปนะครับ ให้กระจายกระจายไปไม่ไม่แจกการ์ดมาเป็นกระจุกกระจุกแบบเดิมนะครับเนี่ยเราจะจะเห็นได้ว่านะครับ เรา อาจจะไม่ได้การ์ดเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับแบบนี้นะครับคือวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยได้นักเตะระดับ ในระดับ top top มานะครับอลองเปิดดูเรื่อยๆนะครับเราจะทำให้เราได้นักเตะระดับ top top มาแล้วทำให้เราไปต่อง่ายนะครับทีนี้ อย่างที่บอกครับถ้ามันไม่พอใจเราก็ลบครับลบแล้วทำใหม่ลบแล้วทำใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจจนกว่าเราจะได้นักเตะที่เราพอใจ นะครับ จนกว่าเราจะได้การ์ดระดับที่เรียกว่าท็อปและเราพอใจนะครับแล้ว อ่ามันทำให้เราเนี่ยทีมเราเนี่ยนะครับสามารถไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเนี่ยครับ ดูแต่ละคนเลยก็ได้ครับโจต้านี่จริงๆก็ได้ลงบ่อยนะครับแต่ว่าก็จะมักจะเป็นสำรองนะครับ ของซาร่ากับมาเน่นะครับ นี่ครับนี่ก็ได้ลงเนี่ยครับได้ลงบ่อยนะครับคะแนนก็ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ อ่าเนี่ยครับเคเลอร์นี่ถือว่าดีเลยนะฮะ นะครับนาบาสก็ ปารีสนี่แข่งขันกันรุนแรงมากนะครับสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตู อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับอ่าโอฟาน่านี่ชื่อดังอยู่นะครับเนี่ยคะแนนประมาณนี้นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่พอใจเหมือนเดิมครับลบ นะครับเราผมจะทำให้ดูนะครับว่าตอนนี้เป็นรอบที่สามที่เรากำลังจะลบ Account นี้นะครับ เป็นรอบที่สามที่เรากำลังจะลบอ่ะ รอบที่สองนะครับรอบที่สอง ที่เราลบนะครับเราสุ่มนักเตะเป็นรอบที่สามนะครับ อ่ะดูครับ ว่าจะได้ ว่าจะได้ ดีหรือไม่นะครับว่าจะได้ทีมดีหรือไม่นะครับอ่ะผมขอเลือกลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับ ก่อนนี้เลือกทีมเดียวเลยนะฮะ แล้วดูว่าเราจะได้นักเตะลิเวอร์พูลไหมอ่ะเห็นไหมครับก็ได้นะครับแต่เนี่ยมาสองคนนะครับแล้วก็เริ่มกระจายไปนะครับอย่างนี้ครับซึ่งโดยปกตินะครับ เมื่อตอน ยุคที่ผมเริ่มทำเนี่ยนะครับมันได้เยอะมากมันได้ลิเวอร์พูลมา ได้บาเยิร์นมายกแผงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีนักเตะ เจลีกโผล่มาด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่น่าพอใจนะครับอันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นผมผมลบแน่นอนนะเนี่ย ซากาอิตัวนี้ดีนะครับแต่ว่าเจลีกใกล้จะ ปิดฤดูกาลแล้วเจมิเนอร์ก็สำรองนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ลบนะครับอันเนี้ยคือถือว่ายังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ มาโอริกี้อีกแล้วนะครับ ทีนี้แจกโอริกี้บ่อยมากนะครับ อ่ะเกอิต้าอ่าโอเคเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้นะครับว่ามัน อ่ามาจากลิเวอร์พูลนะครับมาจากลิเวอร์พูล แต่ก็ มีจากที่อื่นมาด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับมาจากลิเวอร์พูลเกอิต้าโอริกี อ่า ที่มีการ์ดอะไรเนี่ยครับอันนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักนะเท่าไหร่นะฮะ อ่ะแล้วก็เนี่ยครับมิลเนอร์อาริซงอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับก็ทั้งทีมแหละฮะแต่ว่า มันยังเป็นยังไม่มีตัวเลือกมากพอนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่างที่บอกครับถ้าไม่พอใจก็ลบนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับเราถึง จะมีโอกาสนะครับใน การเล่นฟรีเนี่ยนะครับเราถึงจะมีโอกาส ได้ลุ้นรับรางวัลนะครับ ผมขออีก ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้ก็ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จนกว่าเราจะได้ทีมที่ ที่เราพอใจนะครับผม จนกว่าเราจะได้ทีมที่เราพอใจ นะครับ อ่ะไป อ่ะนะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมเลือกลิเวอร์พูลนะแต่รอบนี้เนี่ยขอ บอกว่าไปไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เนื่องจากว่านะครับ อ่าระบบน่าจะระบบการสุ่มของเกมเนี่ยน่าจะถูกเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับน่าจะ เปลี่ยนไปแบบ มากเลยนะครับไม่ไม่ไม่ให้อ่า ไม่ให้ การ์ดนักเตะนะครับ ที่เป็นทีมเดียวกันมากระจุกอยู่นะครับ อ่ะโอเค งั้นผมจะลองเลือกนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้อง อดูนะครับจนกว่าเราเนี่ยจะพอใจนะครับว่า นักเตะ หรือว่าการ์ดที่เราได้เนี่ยนะครับมัน เป็นเป็นการ์ดระดับสตาร์นะครับนักเตะระดับสตาร์หรือยังนะครับถ้าใช่หรือว่าถ้าพอใจแล้วเนี่ย ก็ลุยได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะว่าอ่าคะแนนนะครับนักเตะที่ดีเนี่ยไม่ได้จะมาจากทีมระดับท็อปๆนะครับแต่แนะนำนะครับควรเป็นทีมที่อยู่ในแชมเปี้ยนลีกนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ควรเป็นทีมที่กำลังลงแข่งกลางสัปดาห์นะครับเช่นแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีก หรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับคือถ้ามันไม่มีเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสในช่วง ที่เป็น week กลางสัปดาห์นะครับผมแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยไปวัดกันนะครับ ในผลงานในสนามอ่ะ โอเคนะครับเมื่อกี้เลือกลิเวอร์พูลก็ยังไม่มานะครับ ส่วนปารีสเนี่ยนะครับปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยเลือกนะครับเพราะว่าปารีสเนี่ยมีนักเตะเยอะมากนะครับแล้วก็แม้กระทั่งตัวสำรองก็เป็นชื่อดังด้วยครับ บางทีนักเตะดังๆก็เป็นสำรองนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยไม่ค่อยเลือกครับ นะครับที่ผมติดตามเลยคืออย่างกับบาเยิร์นมิวนิกหรือลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยนะครับเราจะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์แล้วกันนะครับสองทีมนี้ โหดมากนะครับ อ่ะ รอบนี้ผมขอเลือกบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์นะครับอ่ะเราลองดูอ่านี่เห็นไหมครับมาโกร้อยครับ อ่ะโอเคไปดูกันต่อครับ อย่างน้อยเราได้มาโกร้อยมาคนหนึ่งแล้วนะฮะ มาโกร้อยนะครับ มาดูใบนี่ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะเยอรมันนะครับ จากลีกเยอรมัน เพราะเราไปเลือกบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์ครับ นี่ เลือกไปก่อนโอ้นี่คนงานดีมากเลยครับเนี่ย เนี่ยมาโกลอยเนี่ยครับเห็นไหมฮะ อ่ะ แบบนี้นะครับ ถ้าเราพอใจนะครับเราก็โอเคเราก็ ถ้าเราพอใจนะครับเราก็ สามารถลุยต่อนะครับแต่เล่นไปเล่นไป ถ้าไม่พอใจ ก็เหมือนเดิมครับลบทิ้งครับแล้วเริ่มใหม่จนกว่าเราจะได้นักเตะ ที่เราพอใจนะครับผม แล้วเราถึงจะมีโอกาสนะครับในการลุ้นรับรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากกันนะครับกับเพื่อนๆชาว Sorare ทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ